สวัสดีครับช่องเขยภูไทวาริชวันนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่ง ขุดมันครับ การขุดมัน เพิ่นปลูกมันครับ สำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ พอได้เป็นกำลังใจในการทำงานต่อๆไปครับ สำหรับผู้ใดที่ติดตามมาก็ขอบคุณหลายๆครับ ตอนนี้มันก็ สองบาทห้าสิบห้าครับ มันแพงครับปีนี้ นี่ก็มาขุดประมาณจักบ่ฮอดไร่ครับ น่าจะได้อยู่หว่างร้อยห้าสิบนี่แหละครับ คิดเป็นเงินออกมาก็ดี ถึงแม้ว่าน้ำมันแพงผมก็เอาส่ำเก่าครับ คิดเห็นตอนยังบ่มีรถไถครับ มาเฮ็ดงานก็ดี บ่เคยลืมครับ ตอนที่ยังบ่ออกรถ ถ้าเราจ้างเขา ถ้า ถ้างานน้อยส่ำนี้ ถ้าเราบ่ ถ้ารถไถบ่มาให้นี่ก็ มันก็เสียความรู้สึกอยู่เนาะ ตอนเฮ็ดงานก็เฮ็ดให้เต็มที่ครับ คิดเห็น ตอนเจ้าของบ่มีรถล่ะครับเฮ็ดงานก็ดี ผู้ใดที่ขับรถก็ดี บ่เคยลืมครับ ถึงแม้ว่าผลงานออกมาสิหม้องดีหม้องบ่ดีก็ ว่ากันทีหลังครับ แล้วแต่หน้างานเนาะ ถ้าบ่มีหญ้าก็ มันก็บ่ค่อยขาดครับหัวมันก็ดี ถ้าหญ้าหลายมันก็ขาดอยู่ แต่ถ้าสำหรับการปลูกก็ สูตรแต่กี้แต่เก่าเราก็ดีครับนี่ ใช้แบบเดินตามครับ เดินตามเขาวางเลย สูตรนี้ก็ดีอยู่ครับ ที่ผมขุดนี่ก็คือเอารถส้มยกครับ ตัวนี้ มันก็สิเอาหญ้ายากแหน่จักหน่อยครับ ถ้าโซนใด หญ้าบ่แห้งมันก็ดีไปครับ แต่พันธุ์นี้ก็หัวใหญ่ครับ ขนตาง่อนหรือพันธุ์อิหยังเจ็ดสองนี่ครับเพิ่นฮ้อง มันฮ้องหลายชื่อพันธุ์นี้ โอ้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ นี่เพิ่นก็เฮ็ดแบบ วิถีชีวิตของคนอีสานครับ เฮ็ดสองผัวเมียครับ เอามือละรถ ขึ้นยามมื้อเช้ามาก็มาเก็บ รอบบ่ายมันก็มาตัดแล้วก็ตอน ประมาณบ่ายสามนิดนิดนี่ก็ เอามันออกครับ ไปลาน ตัวนี้พันธุ์นี้ก็สิตกอยู่ประมาณไร่ละหมื่นได้อยู่ครับนี่ ถ้าราคา สองบาทห้าสิบห้าตอนนี้ครับ อยู่บ้านเขยภูไทก็ราคา สองบาทห้าสิบห้าครับตอนนี้ ถ้าพันธุ์นี้ก็ถือว่าเข้าท่าครับ ใช้ได้เลยล่ะ ลมหนาวว่อยๆครับมื้อนี้คือสิหนาวอยู่ดอก บรรยากาศ ตีนเขื่อนครับ คือเก่าคือเดิมนะครับ มองหาเงิน มองหาอยู่หากินเขยภูไทครับ ได้บ่หลายนะครับ มื้อละร้อยนี้ก็เอาครับ ดีกว่าบ่มีคนมาจ้างครับ บางมื้อก็ได้น้อย บางมื้อก็อาจสิได้หลายอยู่ มันเป็นจั่งใดล่ะ การหาเงินเนาะ เราก็ปฏิเสธบ่ได้เนาะ ว่าแต่มีคนจ้างเนาะ คันสิปฏิเสธก็คิดเห็นตอนยังบ่ได้ออกรถนั่นล่ะครับ เฮ็ดงาน บ่เคยลืมครับ เฮ็ดงาน พยายามคิดเห็นตอนที่ยังบ่มีรถครับ ถ้ามีคนโทรมาจ้างก็ดี ผ่านก็ใช้ตัวนี้ล่ะครับ ใช้ตัวเก่านี่ครับ ผลงานก็หม้องดีหม้องบ่ดีครับ แล้วแต่หน้างาน มื้อแลงนี้คือสิหนาวอยู่ดอกครับ ลมว่อยว่อยซะล่ะ หาเช้ากินค่ำครับ เขยภูไท สำหรับคนที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามครับ การปลูกมันการหยังถามได้ครับ พันธุ์ใดหัวมันมันดก หัวมันมันดี เพราะว่าปีหนึ่งผมก็ขุดมาหลายอยู่ครับ หลายร้อยไร่ครับ ปีหนึ่งก็ดี มื้อละร้อยสองร้อยก็ว่ากันไปครับ มื้อได้หลายมื้อได้น้อย แต่ถ้าขุดจั่งซี้มันก็ดีอยู่ครับ หัวมันมันก็บ่ค่อยแห้งเนาะ ขุดมื้อละไร่ แต่เราก็อาจสิบ่ได้หลาย แต่ก็เข้าใจเพิ่นครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นผมจ้างรถนี่ผมก็อยากได้จั่งซี้ล่ะ มาขุดให้ทีละน้อยทีละน้อย ถ้าปลูกฮอดสิบไร่นี่มีโอกาสได้ลุ้นเงินแสนครับ ถ้าราคาตัวนี้นี่ แต่ละเจ้านี่ครับ ตกไร่ละหมื่นสบายใจเลยครับ ปีนี้ แต่ว่าปุ๋ยก็แพงครับ ตอนนี้นี่ก็ลงมาสำรวจเบิ่งงานครับ ขุดแล้วก็ต้องสำรวจเบิ่งครับ ว่ามันเหลือบ่หรือว่าขุดบ่เบิด บางงานก็มีนะครับ ที่ขุดบ่เบิด หลงครับลางเทื่อก็ดี จ่งไว้แถวหนึ่งแบบนี้นะ บรรยากาศยามแลงๆครับ ลมหนาวว่อยๆครับ บางมื้อก็มาใส่หมองกินปลาเลาะตีนเขื่อนนี่แหละครับ คันว่างก็ดิ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ